ต้องยอมรับเลยว่าพอได้จับหูฟังตัวนี้เล่น Battlefield หก แล้วโคตรฟินเลยครับกับ HyperX Cloud Alpha ทู Wireless Gaming Headset นะตัวใหม่ล่าสุดจาก HyperX เลย ถามว่าทำไมถึงฟินล่ะหนึ่งคือเสียงดีมากเบสมาลึกสุดใจกันเลย เสียงฝีเท้าภายในเกมคือยอดเยี่ยมใช้ได้เลยนะครับ เล่น Battlefield หก คิวกันรัวๆเหมือนที่ทุกคนน่าจะได้ติดตามกันไปแล้วกับ live stream Battlefield หก ใน Day วันที่ ADBIG เล่นกันก็คือจะใช้หูฟังตัวนี้กันเลยนะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาในเดือนนี้ก็เลยจับมารีวิวให้ได้ดูกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวกล่องกันก่อนแล้วกันสำหรับเจ้านี่คือ Cloud Alpha สอง ในรุ่น Wireless เนาะสำหรับตัวแรกนะครับได้เห็นกันโลดแล่นในท้องตลาดมากันสักระยะที่ราคาเปิดตัวช่วงประมาณ หกพัน กว่าบาท แต่สำหรับตัวนี้ทำมาใหม่ เรียกว่ายกเครื่องกันเลยตั้งแต่วัสดุของตัวหูฟังเอง ที่จะใช้วัสดุเป็นโลหะในตัวเฟรมตลอดทั้งตัวหูฟัง มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น และใส่ได้สบายนะครับ ด้วยที่ครอบหูนะฮะมาเป็นแบบ Memory Foam Breathable ระบายอากาศได้ดีมากๆกันเลยนะครับพร้อมกันนั้นยังมาพร้อม อาร์ จี บี Station Base ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้สำหรับไว้ควบคุมตัวหูฟังแทนที่ dongle ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ตัวนี้สามารถควบคุมทั้งไมโครโฟนทั้งตัวหูฟังทั้งสลับการเชื่อมต่อกันได้ โดยหูฟังตัวนี้จุดเด่นของลูกพี่แกนะครับมาพร้อมแบตเตอรี่อึดๆถึง สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงใช้งานต่อเนื่องกันเลย ซึ่งจำนวนการใช้งานต่อชั่วโมงเนี่ยเยอะกว่าหูฟัง gaming ในท้องตลาดปัจจุบันเยอะมากๆ เรียกว่า สองถึงสาม เท่ากันเลยนี่คือคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลงลึกใน detail กันสำหรับสเปคของตัวหูฟังนะครับ รอบนี้เขามาพร้อม driver แบบ Dual Chamber อยู่ด้านในตรงนี้นะ ขนาด ห้าสิบสาม มิลลิเมตรนะครับสองฝั่งกันเลย พร้อมกับการเชื่อมต่อนะครับ รองรับทั้ง Wireless สองจุดสี่ รองรับทั้ง Bluetooth รองรับทั้งการเชื่อมต่อแบบมีสายใส่สบายนะครับ โดยตัวหูฟังตัวนี้จะมาพร้อมน้ำหนัก สามร้อยสี่สิบห้า กรัม บวกรวมกับตัวไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนจะหนักอยู่ที่ สิบสอง กรัม เป็นไมโครโฟน driver ขนาด สิบ มิลลิเมตรนะครับ สามารถถอดได้ ซึ่งการถอดได้เนี่ยก็มีข้อดีนะ ตรงที่เขาสามารถจะใช้สวมใส่เวลาที่ขึ้นรถไฟฟ้าเดินทางสาธารณะ หรือใช้ในชีวิตประจำวันกันได้ แต่พออยู่บ้านเอามาเล่นเกมก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และข้อดีของตัวหูฟังตัวนี้นอกเหนือจากดีไซน์ที่สวยแล้ว เฟรมที่ใช้เป็นโลหะตลอดทั้งตัวทำให้มันแข็งแรงทนทาน แต่ก็แลกมากับน้ำหนักตัวที่เยอะสักนิดหนึ่งหนักสักหน่อยนะ แต่ก็ลองใส่ดูแล้วก็ใส่สบายใช้เป็นระยะเวลานานๆได้อย่างไร้ปัญหานะครับ ใน bundle เองนะครับก็จะมีเป็นถุงผ้าแบบนี้มาให้นะครับ เป็นถุงเก็บหูฟังนะครับ ก็จะมีลวดลาย HyperX สกรีนไว้อยู่ตรงนี้สามารถใส่หูฟังได้ เวลาเดินทางไปต่างประเทศนั่งเครื่องบินหรือไปต่างจังหวัดต่างๆ ก็พกเอาหูฟังตัวนี้ไปได้แบบนี้กันเลยนะ พกง่ายๆกัน ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวไมโครโฟนนะครับที่ให้มาเป็นไมโครโฟนแบบ Boom Mix นะ เสียงดีเลยสำหรับไมโครโฟนตัวนี้เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูเรื่องของเสียงที่ผมใช้จริงใน live stream กันได้เลยนะ แล้วก็ถอดเสียบได้ สามารถปรับกันได้แบบสะดวกเลย เวลาที่เราจะเอามาใส่กับหูฟังนี่ก็แค่เสียบเข้าไป เข้าได้แบบพอดีพอดีปรับระดับได้ เอาลงเอาขึ้นถอดได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็ตัวสายที่ให้มานะครับทั้ง สอง เส้นจะเป็นสายยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับประกอบไปด้วยสายสำหรับเชื่อมต่อใช้งานแบบมีสายใช้โดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะเป็นสายแจ็คแบบนี้มาเลย ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะกรณีที่เราเสียบกับพวกเครื่องเล่นเสียงต่างๆ หรือว่าเครื่องเกมต่างๆที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า ก็ใช้ตัวนี้ได้ หรืออย่างกรณีที่เราจะเสียบชาร์จ หรือต่อเจ้า อาร์ จี บี Base Station ก็ใช้สายเส้นนี้ได้เลยความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร เช่นกันเป็น ซี ทู ซี นะครับ ยู เอส บี ซี ทู ซี Protocol ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะ ส่วนอันนี้จะเป็น อาร์ จี บี Base Station นะครับ ไว้ง่ายคือตัวควบคุมทุกสรรพสิ่งของหูฟังตัวนี้นะ พร้อมกันนั้นนะครับสามารถ control หูฟังตัวนี้ได้อย่างสะดวกเลย ไม่ว่าจะเป็นสลับ device นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play Pause ต่างๆ control ได้หมด เดี๋ยวเราจะลองเสียบสายให้ดูกันนะว่าหน้าตาเขาออกมาเป็นอย่างไรอ่ะพอเสียบ ตัวนี้พอเปิดใช้งานแล้ว หน้าตาพี่แกจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เอาไว้เป็นตัว control อย่างไมโครโฟนนะครับ ก็สามารถปรับระดับเสียงของไมโครโฟนกันได้ ตัวสีที่อยู่ในวิววงล้อเนี่ยก็จะเป็นระดับความดังของไมโครโฟน mute เสียง control play pause ได้หมดเลยนะ แล้วก็วัสดุที่ให้มาก็ตัว knob เนี่ยจะเป็นโลหะนะครับส่วน base ก็จะเป็นพลาสติกมีโลโก้ HyperX อยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้ ส่วนด้านหลังก็มี Line in Line out กันด้วย นี่อยู่ด้านหลังเลย เวลาวางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนด้านข้างเองนี่ก็จะมีปุ่ม control Line in Line out กันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เออ ก็เหมือน sound card ขนาดย่อมกันเลยนะ เจ้าตัวนี้ พร้อมกับตัวหูฟังเอง เดี๋ยวเรามาลง detail กันที่ตัวหูฟังเนาะ โดยตัวหูฟังเองบริเวณด้านบนนะครับสำหรับ HyperX Cloud Alpha ทู Wireless Gaming Headset เนี่ยด้านบนก็จะมีโลโก้ HyperX อยู่ตรงนี้ วัสดุก็จะมาเป็นสีเทาๆเงินๆนะครับ แล้วก็มีด้านนี้เป็น Memory Foam หุ้มมาด้วยหนังเทียม เสริมความใส่สบายแข็งแกร่ง <laughs> ไม่พังแน่ๆนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้นะครับที่สามารถจะปรับสรีระให้เข้ากับตัวผู้ใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นเฟรมโลหะ สีเทาดำนะครับ พร้อมกับตัวสายที่ไม่ได้ฝังอยู่ด้านในทำให้แข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่ต้องคอยมาลังอยู่ด้านในอ่ะทำให้สามารถใช้งานได้ยาวๆ ได้โดยไร้ปัญหาเลย แล้วก็รับประกัน สอง ปีโดย Ascenti ประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นตัวครอบหูเป็นแบบ closed back นะ ฝั่งที่เป็นด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีตัว control สำหรับเชื่อมต่อนะ เช่น Wireless สองจุดสี่ หรือจะเป็นเชื่อมต่อแบบคู่เลยนะครับ ก็คือ Bluetooth แล้วก็ Wireless เนาะมีตัว control นะครับพร้อมกับตัววิวตรงนี้เพิ่มลดเสียง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นไฟแสดงสถานะปุ่มเปิดปิด ปุ่ม mute ไมค์นะครับแล้วก็ช่องเชื่อมต่อแจ็คเนาะรวมถึงพอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อไมโครโฟนนะครับเวลาเสียบก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเราใส่ให้ดูกันนะ นี่ ตัวหูฟังเนี่ยจากที่ได้ลองมาก็ต้องบอกว่าหูฟังเขาจะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับ ที่ชั่งตามสเปคเนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้ากรัม รวมไมโครโฟนอีก สิบสอง กรัม เวลาใส่เนี่ยถามว่ารู้สึกถึงความหนักไหมรู้สึกนะครับ แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มชินนะ มันหนักแต่มันไม่ได้บีบแบบกดตรงบริเวณท้ายทอยสักเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ได้ดีในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ตัวที่ครอบหูเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว Memory Foam แบบผ้าด้วย ดังนั้นมันจะระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่อึดอัดใช้ระยะเวลานานๆได้สบายๆเลยนะครับ ตัวหูฟังเองก็สามารถที่จะปรับระดับ ได้ adjust ได้ตามแต่ชอบใจก็สามารถที่จะบิดแบบนี้ได้ด้วย เอาไว้กรณีเก็บหูฟังนะครับ เจ้า HyperX Cloud Alpha สอง Wireless Gaming Headset ตัวนี้ก็เป็นหูฟังที่เสียง ยอมรับเลยว่า Battlefield หก กระหึ่มจริง ใส่สบายจริง แล้วก็การเชื่อมต่อถือว่าสะดวกมากนะครับ ควบคุมได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์ Unity เปิดเสียงอย่าง Spatial Audio ได้สบายๆ ปรับแต่งกันได้ตามชอบใจเลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันในการเล่นเกมนะครับ รวมไปถึงในการปรับแต่งซอฟต์แวร์กันว่าเจ้าหูฟังตัวนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันเลยสำหรับ อาร์ จี บี Base Station นะครับ เรามาดูที่ปุ่ม หก ปุ่มกันสำหรับปุ่มสีม่วงอันแรกจะเป็น Mix Gain อันที่ สอง จะเป็น Game Chat Mix นะครับ Mix ระหว่างเกมกับแชทเนาะอันที่ สาม จะเป็น Mix Monitor ฝั่งด้านนี้ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยจะเป็น Audio ที่เป็น Audio Mute กดปุ๊บ Mute ปั๊บเลย แล้วก็ ห้า ตรงนี้จะเป็น อี คิว Preset นะครับ รวมถึง Play Pause ในฝั่งด้านนี้เลย
และเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเสียงจากหูฟัง Cloud Alpha ทู Wireless ซึ่งนี่คือซอฟต์แวร์ Unity Beta นะครับ ซึ่ง Unity ธรรมดาจะมองไม่เห็นนะ ในตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ต้องเป็นใช้เวอร์ชัน Unity ล่าสุดนะครับ และเสียงที่ ตอนนี้ได้ยินก็คือเปิดไมค์สุดนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์อะไรนะครับ เข้ามาในซอฟต์แวร์ก็จะเจอกับโปรไฟล์ด้านบน แล้วก็มี device นะครับ ซึ่ง device ที่เราเชื่อมต่อก็จะเป็นหูฟังตัวนี้นั่นเองนะฮะ เข้ามาในหัวข้อแรกก็จะเจอกับหัวข้อ Audio นะครับ Audio ก็จะปรับ Volume นะครับของ หูฟังกันได้ ปรับ Volume ของตัว Mix กันได้ ปรับ Mix Monitor ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเสียงเนี่ยมันจะ Monitor เสียงตัวเอง หมายถึงว่าเสียงที่เราพูดเนี่ยกลับย้อนเข้าตัวหูฟังสามารถเปิดสามารถปิดได้นะครับ แล้วก็มี Game Chat Balance สำหรับเวลา stream หรือเวลาเล่นเกมต่างๆ ตรงนี้รวมถึงเข้า Discord คุยกับเพื่อนกันด้วย มี Audio Equalizer นะครับ ซึ่งก็สามารถปรับแต่งเป็น อี คิว ได้นะฮะ จูนเสียงต่างๆ ได้ตามแต่ที่เราชอบใจ หรือเอา preset ต่างๆ มาใส่ได้นะครับ มี Mix Preset ก็สามารถเซฟ preset ได้นะ มี สาม preset ให้เซฟกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว Mix Effect ก็คือ Effect ของไมโครโฟนนะ มีเรื่องของ เอ ไอ ตัดเสียงรบกวน มีตัว Compressor นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Limiter นะครับ ตรงนี้ก็จะปรับได้ สาม รูปแบบ รวมถึงจะมีเป็น Spatial Sound นะครับ ที่เป็น Spatial Audio สามารถที่จะปรับแต่งได้มีค่า Advanced ด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อความบันเทิงของเราก็สามารถมาปรับกันได้นะครับ มีทั้ง Performance Balance Immerse ในส่วนของ Experience ส่วนของระยะของเสียงก็จะมี Near Balance แล้วก็ Far นะครับ โอ้ ปรับได้หลากหลายเลยนะ รวมถึงตัวนี้เป็นตัวไฟนะครับของตัวควบคุมนะ อาร์ จี บี ที่สามารถปรับได้ แล้วก็จะมี Assign ในตัวปุ่มกดนะที่เขาให้มามีทั้งหมด หก ปุ่มใช่ไหม เราสามารถกดเป็นคีย์ลัดต่างๆก็ได้ เป็น macro เป็น text เป็น launcher ได้หมดเลยนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนตรงกลางเนี่ยให้เป็น macro ก็สามารถกดได้ เราอยากจะเปลี่ยนตรงกลางให้เป็นตัว launcher run โปรแกรมต่างๆ ก็กดได้นะครับ หรือสามารถสลับปุ่มควบคุมกันก็ได้นะครับ แต่ตรงตัวปุ่มอ่ะมันจะมีการสกรีนมาแล้วนะครับ แต่พอซื้อไปใช้แป๊บเดียวก็ชินแล้วแหละนะ นี่ก็คือในฝั่งของตัวซอฟต์แวร์ Unity Beta นะครับ ซึ่งก็เวลาที่เราซื้อหูฟังตัวนี้มานะ สามารถที่จะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ผมแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับ ซึ่งถ้าใช้ Unity ธรรมดาจะมองไม่เห็น แล้วก็แนะนำว่าให้อัปเดตเฟิร์มแวร์กับไดรเวอร์ของตัวหูฟังเป็นล่าสุดด้วยจะได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพครับ
แม่เด็ดจริงๆสำหรับหูฟังตัวนี้นะฮะ HyperX Cloud Alpha ทู Wireless Gaming แบตเตอรี่อึด สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง อันนี้คือที่สุดแล้วนะครับ เรื่องของเสียงคือกระหึ่มจริงถึงแม้จะเป็นที่ครอบหูแบบผ้า แล้วก็ด้านในเป็น Memory Foam ส่วนไมค์ยอดเยี่ยมเลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งหนึ่งที่ผมเจอกับหูฟังตัวนี้ในช่วงแรกที่ใช้นะครับ แล้วอาจจะยังไม่ชินในช่วงชั่วโมง สอง ชั่วโมงแรกก็คือน้ำหนักของมัน น้ำหนักของมันจะเยอะสักหน่อยอยู่ที่ช่วงประมาณ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ดังนั้นปรับตัวสักนิดนึงก็ถือว่าเออเริ่มชินเริ่มเข้านะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยความใส่สบายของเขาในรูปแบบของ HyperX ก็ต้องยอมรับเลยว่าเออดีจริงทั้งเสียงทั้งการใส่สบาย แล้วก็แน่นอนตัว control ที่ให้มาก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่มากๆสำหรับ HyperX ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นใครสนใจก็ไปจัดหากันได้ เดี๋ยวจะมีวางจำหน่ายที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทยแล้ว แข็งแกร่งเสียงดี แต่ราคาก็จะสูงนิดนึงเนาะเพราะตัวนี้จะได้ option ที่แน่นๆ เน้นๆกันเลยกับเจ้า HyperX Cloud Alpha ทู ในรูปแบบของ Wireless Gaming Headset ตัวนี้รับรองว่าได้ลองใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ไปลองตัวจริงดูก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ก็ต้องบอกว่า HyperX เนี่ยอัปเกรด Gaming Gear ของคุณไปให้สุดเลยนะ ตัวนี้ที่สุดจริงๆ อยากจะให้ไปลองกับ Battlefield หก เสียงระบงระเบิดบึมบัมมันจัดๆกันเลยทีเดียวเชียวครับ